คุณผู้ชมครับกลับมาที่บ้านเรานะฮะเรื่องของความสวยความงามของสาวๆเขาบอกว่าบนใบหน้าของสาวๆเนี่ย งามที่สุดก็คือ คิ้ว
เป็นมงกุฎของใบหน้า
เขาบอกเป็นมงกุฎของใบหน้าครับแต่มีสาวเจ้ารายหนึ่งถึงกับต้องปวดขมับเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าเธอไปสักคิ้วตามรีวิวที่มีการพูดถึงว่าที่นั่นดีที่นี่มีคำแนะนำแบบนั้นแบบนี้แต่สิ่งที่เธอได้กลับไม่เป็นอย่างที่คิดทำเอาเธอตกใจอย่างแรงเพราะว่าคนที่ทำให้เธอบอกว่านี่เป็นเทรนด์ใหม่นะครับคิ้วหนาหน้าเด็กครับ คิ้วคือมงกุฎของใบหน้าแต่สาวๆส่วนใหญ่
อื้อหือ
ก็มักจะเป็นปัญหาทุกครั้งเวลาจะออกจากบ้านใช่ไหมคุณรวิชา
ขออนุญาตแทรกเห็นภาพดิฉันนึกว่าเอาสาหร่ายแปะ นั่นคิ้วเหรอคะน่ะ
นี่คือความลำบากใจของสาวๆแต่ละคนก็คือเป็นห่วงเรื่องของมงกุฎบนใบหน้าต้องมานั่งเขียนคิ้วนานมากใช้เวลานานบางทีก็ไม่ถูกใจลบเขียนใหม่ลบเขียนใหม่หงุดหงิดเพราะฉะนั้นทางเลือกก็คือ
โอ้โห อืม ไปสักคิ้วสิคะ มีทั้งสามมิติหกมิติ
นี่
เดี๋ยวนี้มีหลากหลายมิติมาก
แล้วที่ออกมาเป็นไงฮะคุณรวิชาครับ
โอ้ยสงสารผู้หญิงคนนี้มากเลยนะคะ
เพราะเธอไป โพสต์ข้อความนี้นะฮะ ผ่านทาง Facebook ที่ชื่อว่า My Mint หวานเย็นชื่นใจตัดสินใจบอกเล่าเรื่องราวบทเรียนราคาแพงกับการสักคิ้วที่ไม่เป็นดั่งใจอันนี้คือ
อ่า นี่ก่อนสัก
before นะฮะ
สวยนะ
รูปเดิมคิ้วของเธอนะครับแต่พอไป
ค่ะ
สอบถามกับช่างที่เธอไปสักมาแล้วแบบนี้ฮะกลับได้รับคำตอบที่เธอบอกว่า ปวดขมับปวดหัวมากเพราะเทรนด์ตอนนี้หนูรู้ไหมคือคิ้วหนาหน้าเด็กนะ
อืม
ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆก็ต่างเข้ามาถามว่าเฮ้ยมันจริงๆเหรอมันเป็นเทรนด์แบบนี้จริงๆเหรอครับคุณรวิชา
คุณผู้ชมดูภาพ คุณมนัสดูภาพ คำว่าแบบที่คิดเนี่ย คือรีวิวของร้าน ทุกคนก็คิดว่าจะออกมาสวยแบบนี้
อ่า
แล้วทำไมรีวิวกับของจริงมันไม่ออกมาเหมือนกัน
แบบที่คิด
เออ
เอ่อแบบที่ทำได้หลังทำมันคือชินนิสุเกะปะ
ดิฉันนึกว่า ขออภัยนะคะ เจ้าของโพสต์ขออภัยผู้ที่เสียหายด้วย
ชินจังเหรอ
ดิฉันนึกว่าปลิง
ฮะ ไม่มาแต่เธอก็ยืนยันว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้น
เออ
หลายครั้งที่เราเล่าข่าวเรื่องของการทำศัลยกรรมก็ดีเรื่องของการไปเสริมความงามอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราก็พยายามจะบอกว่า นอกจากดูความน่าเชื่อถือแล้วไปอ่านรีวิวหน่อยแต่ละคนอาจจะแนะนำมีคำติคำชมจากร้านแบบนั้นมันมีแต่บางครั้งรีวิวเองก็ช่วยไม่ได้นะครับคุณผู้ชมถูกไหมฮะ
อืม ใช่ จริงๆรายการเราเนี่ยเคยไปจับร้านสักคิ้วเถื่อนด้วยนะ
อืม
เออ เคยพาไปดูนะคะ เพราะว่าคือมันไม่ ไม่ได้มาตรฐานน่ะ
อืม
นะคะ ต้องระวังดีๆนะคะ ถึงแม้จะเป็นรีวิวที่ดีก็ตาม